สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะครูอิ๋วอินดี้จะพามาดูท้องทุ่งนาหลังจากที่ พ่อกับแม่นะคะ ได้ทำนาเสร็จแล้วแล้วก็กลับมาที่บ้านค่ะ อันนี้อันนี้ไม่ได้เป็นแผนนะคะ คือเราไม่ว่างจริงๆ เราก็เลยต้อง ไม่ได้กลับมาช่วยพ่อแม่นะคะ ปีนี้เดี๋ยว เดี๋ยวจะพาชมข้าวอ่าชมท้องทุ่งที่ ที่พ่อกับแม่ได้ลงมือเรี่ยวแรงทำช่วยกันนะคะ เดี๋ยวมาชมกันค่ะว่าข้าวของนาของครูอิ๋วอินดี้เนี่ย เขาจะดำหรือว่าเขาจะมีการหว่านนะคะ มาค่ะ อันนี้คือบรรยากาศท้องทุ่งนานะคะ อันนี้น้องสาว น้องสาวนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณกี่โมง
หกโมงยี่สิบห้า
สิบแปดนาฬิกายี่สิบห้านาทีนะคะ พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้า เราดูตรงนี้ได้
ตะวันเวลารับไป
นี่ข้าวเขียวมากเลยค่ะ
แต่นี่ก็
ทุกคนดูเลย อันนี้เป็นข้าว ข้าวที่เขาเอาเมล็ดหว่านเนาะ หว่านรอฝนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่ามันมีอะไรบ้างที่อยู่ในทุ่งนา อ่ะ อยู่ในทุ่งนาท้องทุ่งนา ได้ยินเสียงกบเสียงเขียดไหมคะ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศ นี่ อันนี้เถียงนานี้ใช้เลี้ยงไก่ไปแล้วนะคะ เป็นไก่ของพ่อนะคะ ใช้ไปแล้ว นี่เปลี่ยนเลนให้ ดูบรรยากาศรอบๆท้องทุ่งนานะคะ เดี๋ยวจะให้ดูอย่างช้าๆ อากาศดีมากเลยค่ะ สดชื่นได้กลิ่นโคลนตมนะคะ นี่ ตอนเย็นบรรยากาศดีมากอ้าว ทำอะไรคะ
ถ่ายรูป
ถ่ายรูปนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ในท้องทุ่งนาสีเขียวมีอะไรที่เราสามารถ เอามาทำให้เกิดประโยชน์ นี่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 เราเจออะไร
เข้า
เทาแต่ตรงนี้น้ำมันขุ่นแล้ว เพราะว่าเมื่อกี้น้องสาวนะคะ ตกลงไป เทามาดูที่เทาตัวนี้คือเรา กินได้หรือเปล่า เดี๋ยวขออนุญาตหยิบให้ดูนะคะ โอ้ นี่ค่ะ ภาษาอีสานเขาก็เอิ้นเทาเนาะ แต่ถ้าเป็น ภาคกลางก็จะเป็นพวกสลาย มาดูนะคะ กล้องโฟกัสไหม จะเป็นเส้นเล็กๆเลยนะคะเนี่ย ไป เรามาดูวันนี้นะคะครูอิ๋วอยากกิน มะขาม มะขามอะไรฮะ มะขามน้อยเนาะ เราจะมาหามะขามนะคะ ตรงโพนนี้ อยากกินตำมะขามใส่กระปู อ๋ออันนี้ อันนี้เวลาเราหว่านไปแล้ว ข้าวไม่ขึ้นเนี่ยค่ะก็เลยหา ต้นกล้านะคะมา มาชำมาปักเพิ่มเติมค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ โอ้ยพระอาทิตย์ เริ่มลับขอบฟ้าไปแล้วอันนี้คือสดๆนะคะเอาโทรศัพท์มือถือมาถ่ายสดๆเฮ้ยข้าวตรงนี้สวยมากเลย คนดูนะคะ สวยมาก บรรยากาศดีมากเลยทุกคน
เปิดคาเฟ่
เดี๋ยวมีตังจะมาเปิดคาเฟ่ตรงท้องทุ่งนาเดี๋ยวเราไปดูมะขามกันดีกว่าก่อนที่ฟ้า จะมืดนะคะ ก่อนที่ท้องฟ้าจะมืดไป กล้องอาจจะสั่นนิดนึงนะคะเพราะว่า ไม่ได้มีไม้กันสั่นก็อันนี้คือถือ สดๆเลยนี่นี่นี่ทุกคน เรามาดูอะไรหายากมากเลยช่วงนี้ ขอแวะข้างทางก่อนที่จะไปต้นมะขาม นี่ทุกคนดู แต่แท้ อะไรเอ่ย อะไรเอ่ยทุกคน อันนี้ก็คือไข่หอยเชอรี่ค่ะ ทุกวันนี้หายากมากเพราะว่ามีคนใช้ยาฆ่าหญ้าแล้วมันก็ทำให้ หอยอ่ะตายค่ะไม่สามารถขยายพันธุ์ได้แต่เพิ่งมาเห็นนะคะเพิ่งมาเห็นในท้องทุ่งนา นี่เราถึงต้นมะขามแล้ว นี่นอกจากต้นมะขามแล้วที่โพนนาเราก็จะมีกระถินนะคะเอาไว้กินกับส้มตำ อันนี้ยังไม่แก่เนาะ ยอดอ่อนกินกับลาบกับก้อยกับแจ่วได้หมดเลย รู้ละเดี๋ยวตำส้มตำเราจะมาเอาตรงนี้แหละ นี่ผลแก่ด้วย ทุกคนนี่ผลแก่ ไป สำรวจมะขามหน่อยเป็นหรือยังเฮ้ยเป็นแล้วทุกคน ท่านจะให้เห็นเนี่ย ทุกคนลองหามะขามช่วยหน่อยเห็นหรือยังคะ นี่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 ซูมให้เลยเห็นไหมคะ นี่เราเจอมะขามแล้ว เดี๋ยวเราจะขึ้นเอามะขามกันค่ะ มา ใครจะขึ้น มาเดี๋ยวพี่ขึ้นเอามาถือกล้องเร็วๆ เดี๋ยวเราจะขึ้นต้นมะขามกันนะคะเดี๋ยวเอามะขามกันตามมาเลยค่ะ เลย นี่แล้ว ไม่ไหวละ รับค่ะรับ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  อีกทีค่ะ เฮ้ย ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว บ๊ายบายทุกคนบ๊ายบาย จบคลิปจบคลิป โอ้ย ทุกคน ลงมาก่อนนะคะ ลงมาก่อน เดี๋ยวเราไปดูอีกต้นหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูอีกต้นหนึ่ง อู้ สวยมาก อุ้ยเทา เทาหลายหลาย มาเราจะไปดูอีกต้นหนึ่งค่ะ แต่เราไม่มีปูอ่ะ ไม่มีก็ไม่เป็นไรอุ้ยมันยังตามมากัดอยู่เลย โอ้สวยมากบรรยากาศสวยมากค่ะทุกคน อุ้ยสวย เดี๋ยวเราจะมาดูต้นนี้นะคะเดี๋ยวอิ๋วขอ ขอปิดท้ายคลิปก่อนคือไม่ไหวละ มันกัดไปทั่วหมดแล้วค่ะ โอเคนะคะเดี๋ยว ขอตัวไปขึ้นอีกหนึ่งต้นก่อนนะคะขอตัวไปขึ้นอีกหนึ่งต้นก่อนนะวันนี้บ๊ายบายนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีน้อย บ๊ายบายสวัสดีค่ะ